บาปนี่ทำไมนี่เพ่อแม่พี่น้องฟองไฟมาทุกคนพี่น้องวันนี้อยากจะพาพี่น้องไปกินข้าวปลาพี่น้องเด้อปีนึงเนียแค่เดียวเนาะจะไปเต็มที่พี่น้องเลยแน่พี่น้องเ่าเพีนคองไปเบิ้ลเท่านะพี่น้องเลยนี่แหละไปสั่นพี่น้องอยู่วงเก้าล่ะมาอะไรเนี่ยโดตรอู่อย่างเดียวพี่น้องเนาะอยากจะไปกินข้าวปลาเาจะไปแห่ต้นต่อเนาะนี่แหละ

น้องป่าเขาสุดละลายแล้วไล่แหวเนี่าน้องพี่น้องเซเบซ์สมองเอาเออสมองมาอับน้ำพี่น้องเนาะมาแล้วพวอับน้ำก็จะพวกพวกอับพี่น้องใส่สวนสัตว์สัตวมากันคือเก้าพี่น้องแรกกันที่ลงน้ำคือเก้าเลยพี่น้องเนีลงนี่พี่น้องนี่มานำยายพี่น้องยาตติพี่น้องมามากินปูกกินป่าพี่น้องเด้อนี่แหละบ้านเพาเนาะอันนี้เป็นเซเบซ์สมองแต่เฮามาสาแเ้าก็บริายพี่น้องเลยเยฮามาสาเาบริาย ไปตากแดดซะเป่าซองมือกี่นี้ไม่ฮักวาจันซองมือกี่นีเ้เป้ตัดการที่ดินดอกบานเอาโซ่โซ่หักดา บีดกับหาไซอ่เอาไว้เห็นแ้เลยันนาเราก็เอาเอาเลยอันนั้นเนี่ยซ้ำๆกันซ่ก้อนสัาน่าเนาะเอา่าๆบ้านเขากรดูกง่ายกินง่ายเนาะพี่น้องเนาะทางไก่โซ่ลีเนาะไฟฟ้าก็บมีพี่น้องมีแต่แห้งเจละเซี่ได้พี่น้องดูยังเดียวยพี่น้องนี่มาเบิ้งกับตุแหงสาวกปลูกับปาอยเป็นมบ thế thì sao sao luộc xoong mới được nè ui sao sao mà nhanh rồi nhiều này mình mì phi nong vẫn còn ở đây, phi nong á, phi nong dễ, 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 phi nong chị hoi กระหม่อมขอเป็นสติเถอะ จะเป็นเฮปป้ความเมืองแห่งอนาลื้อังขาวออกสองห่วงแก้มเป็นตาเด้๋ยจะค่ำของน้องให้จะค่ำของน้อง

ตุนไปอย่างเดียวสงฆาคาระไปจากตุนไปตุนมาฮากสงฆ์ไม่ร้องนาบ้านเราไม่้องโอ้ยนี่มาเสรีแซบเซฟเซบจากกันดีแล้วเนี่ยเซฟเนาะ ย่างไ้วแต่างคงนี่ทานไปหาชั่วโมงแมนก่อนเอาตัวเดซักนี่ลอยพวกเาเลยดิตัวบอร่างวนร่างเขาแล้วโอ้แท่ะบก พี่น้องในบ้านเฮาม้วนสุดพี่น้องในปีมาใหม่พี่น้องเ,เออมากินปลาดอนพี่น้องปลาดอนเนาะนั่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละอันนี้กำลังลงน้ำพี่น้องแล้เย็นๆพี่น้องนี่แหละบรรยากาศร่วมกันนี่ตัวนี้ทักบ่อ ครับพี่น้อตอนี้ป้าเพูิป้าพี่น้องบรรยากาศแบบคาดลาพี่น้องเลยลายน้คดพี่น้สัมผสกันนาะคือว่าครบสุดเลยไม่้ม่ล้พี่น้องเลยตามบรรยากาศไปเลย่้รป่ไปเลย่สงสัย่มาหน่อยนึงได้ขนาเปิดเกบประมาณ50ิลอ่าด้เปิดเพลงเปิดเพลง พอแล้วมีสัญญาณมิตเว่ากาซาเสียเวลามิดเดิลใชากหมาโต๊ดโตวดมิดเดว อันนี้ับก็ซิมลินล้างจานกินปลาเรียบร้อยนะครับก็ซิเป็นเนาะอันนี้ก็ซิมเป็นน้าหวยโอเดีนพี่น้องบปดนพี่น้องบ้านเรา้อันนี้ก็ซิมเป็นน้าันน้องช่อเีเป็นาี่ไหนโอเคพี่น้องเ้ยนี่าเดียวพี่น้องโอ้พี่น้องเียเข้ามายังกินปลาพี่น้องาานอเดียวพี่น้องเต็มพี่จะนักจะเต็มมือนี่พี่น้อง เขามาอย่างเดียวตัวมันจักทีเว่าเรียบร้อยพี่น้องเขาก็สิมอาบนำมวยมวยอพี่น้องมากิดด้วยมาเด้อพี่น้องมาจบบุญมาทาพี่น้องโชว์ตัวมา้ตัวยางเดียวพี่น้องเด่นเด่นเฮโทษใช่ไหมยกโทษสามดีดีดีฮีดีดเด้ เอาลไปแล้วไปแล้วซาเรียวเต็มจุดจอกเออพี่น้องเออจ้าเนอะพูดไปกับบอมน้ำแข็งเันสัญญาณบ้านเฮามันนั่นตอนนี้เนาะมันอาการห้อนพี่น้องมันเดือดมันห้อนแหงพี่น้องยานมันใหม่เผื่อแบบแซน้ำแข็งไปพี่น้องเดี๋ยวเมื่อกัน่อนนู่นเอาเปิด

พอเสียแม่เลย วันน <S ar df> ั้เนี่ยอยู่ซ้ายทางอยู่ซอะรเต้นไหมเขารู้ดวยัเนี่ยยิงบึงเลยนี่ทักวนบ่ายดีเจวีโอ้ยโอเคมีแฟนจำเขาลงสาบก็เก่ง ตรวจสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วล่ะะอยากเสื่อมเน็ตเน่ยให้อาอียงเอนี้ดางขลอะมงอาลุสาวโบกเองอากเงมามควมซ มักจาปนน้องเลื่นไปที่คาาเอย่างน้องมมาเน่อสุดพี่องเลยสุดเลยมือนอาวนองอกหมเลยรูเท่านห่อืมอีกขัดหนึ่งเดียวมวนสุดพี่น้องเลยนี่คนชุดแบบอยู่จักลาเมนจักางของบ้านคนชุดแบบลายแห่งนี่นะ